ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารและรีวิวรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลก ที่เราจะพาคุณไปอัปเดตทุกความเคลื่อนไหวในวงการยานยนต์อย่างใกล้ชิด วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถซับคอมแพคยอดนิยมจากค่ายโตโยต้าที่ถูกปรับโฉมและยกระดับสมรรถนะในทุกด้าน นั่นคือ ToyotaYaris รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือเป็นการพัฒนาให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลได้ดียิ่งขึ้น โตโยต้า ยาริส สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมดีไซน์ใหม่ที่สดใสและทันสมัยมากขึ้น เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวและสปอร์ต ไฟหน้ามาในรูปแบบเลดโปรเจคเตอร์พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวันแบบเลดที่ให้ความเด่นชัดกระจังหน้าใหม่มีลักษณะกว้างขึ้น เสริมด้วยลวดลายที่ดูแข็งแกร่งและพรีเมียม เส้นข้างตัวรถถูกปรับให้มีความโค้งและคมยิ่งขึ้นเพื่อช่วยด้านแอโรไดนามิก ล้ออัลลอยลายใหม่มีให้เลือกตั้งแต่ขนาด สิบห้าถึงสิบเจ็ด นิ้ว ด้านหลังของตัวรถติดตั้งไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่ที่เชื่อมต่อกันด้วยเส้นไฟกลาง ทำให้ตัวรถดูมีความกว้างและมั่นคงขึ้น กันชนหลังถูกออกแบบให้มีเส้นสายสปอร์ตและเพิ่มความดุดันเล็กน้อย นอกจากนี้ยังมีสีตัวถังใหม่ให้เลือกหลายเฉด เพื่อให้ผู้ใช้สามารถเลือกตามสไตล์ของตัวเอง ภายในห้องโดยสารของ ToyotaYaris สองพันยี่สิบห้า ถูกปรับปรุงให้มีความพรีเมียมมากขึ้นด้วยวัสดุคุณภาพสูงและการประกอบที่ประณีต แผงคอนโซลกลางถูกออกแบบให้ใช้งานง่ายขึ้น หน้าจอ Infotainment ขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตและการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ โอ ที เอ ระบบเสียงถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้คุณภาพเสียงที่คมชัด เบาะนั่งได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระและนั่งสบายแม้ขับขี่ระยะทางไกล เบาะหลังสามารถพับได้แบบ หกสิบต่อสี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ในด้านขุมพลัง ToyotaYaris สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรที่ถูกปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้นและประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม พร้อมเทคโนโลยี Dual วี วี ที ไอ อี และระบบ Start and Stop ที่ช่วยลดการสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้า ให้สมรรถนะการขับขี่ที่ลื่นไหลและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบส่งกำลังเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ที่ตอบสนองได้อย่างนุ่มนวลและมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบ รวมถึงโหมดสปอร์ตสำหรับผู้ที่ต้องการความเร้าใจมากขึ้น ระบบช่วงล่างถูกปรับเซตใหม่ให้ขับขี่ได้มั่นคงและนุ่มนวลขึ้น แม้จะวิ่งบนถนนขรุขระก็ยังให้ความสบายแก่ผู้โดยสาร ToyotaYaris สองพันยี่สิบห้า ยังมาพร้อมระบบความปลอดภัยมาตรฐาน Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดบอด ระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านขณะถอยหลัง และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อช่วยให้การขับขี่และจอดรถเป็นเรื่องง่ายและปลอดภัยมากขึ้น ในด้านเทคโนโลยีเพื่อความสะดวกสบาย ยาริสใหม่มีระบบสตาร์ทเครื่องยนต์และเปิดประตูแบบ Smart Entry ระบบปรับอากาศอัตโนมัติที่สามารถควบคุมอุณหภูมิได้อย่างแม่นยำ รวมถึงพอร์ตชาร์จ ยู เอส บี ซี ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเพื่อตอบโจทย์การใช้งานของผู้โดยสารทุกตำแหน่ง แม้จะเป็นรถขนาดเล็กแต่ ToyotaYaris สองพันยี่สิบห้า ให้ความรู้สึกโปร่งและกว้างขวางภายในห้องโดยสาร การจัดวางพื้นที่เก็บของและช่องใส่สัมภาระทำได้อย่างลงตัว ทำให้เหมาะสำหรับทั้งคนโสด คนทำงานในเมือง หรือครอบครัวขนาดเล็กที่ต้องการรถที่ขับง่ายและดูแลรักษาง่าย อีกจุดเด่นที่น่าสนใจคือการออกแบบให้ประหยัดพลังงานและลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์โตโยต้าใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมในบางส่วนขององค์การผลิต และออกแบบให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาขึ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันโดยไม่ลดทอนความปลอดภัยและความแข็งแรงของตัวรถ Yaris รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ยังมีแพ็กเกจการดูแลรักษาหลังการขายที่ครอบคลุม และค่าใช้จ่ายการบำรุงรักษาที่ค่อนข้างต่ำเมื่อเทียบกับคู่แข่ง ทำให้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าทั้งในระยะสั้นและระยะยาว โดยรวมแล้ว ToyotaYaris สองพันยี่สิบห้า คือการยกระดับรถซับคอมแพคให้มีความสมบูรณ์แบบมากขึ้นในทุกด้าน ทั้งดีไซน์ที่ทันสมัยเทคโนโลยีล้ำสมัยความปลอดภัยครบถ้วนและความคุ้มค่าด้านการใช้งานจริง จึงเป็นรถที่น่าจับตามองอย่างยิ่งในตลาดปีนี้ นี่คือข้อมูลทั้งหมดเกี่ยวกับ ToyotaYaris สองพันยี่สิบห้า ที่เราได้รวบรวมมาให้คุณหากคุณชื่นชอบการอัปเดตข่าวสารและรีวิวรถรุ่นใหม่จากทั่วโลก อย่าลืมกดติดตามช่องคาอัปเดตของเรา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ